อ้าวพวกลูกๆมาหอดบ้านนี่แหละที่เฮาสิแสดงมื้อนี้เสียงวิหคเฮา
จ้าแม่
อย่าให้มันเสียหน้าเสียตาเด้อลูกเด้อ
จ้าแม่สิเต็มที่จ้าแม่
เอา เคียงเสียงก็เรียบร้อยแล้วเวทีอันใดก็เรียบร้อยทุกอย่างแม่ว่าเป้าแต่งตนแต่งโตแล้วจักหน่อยก็สิมีผู้ใหญ่บ้านหรือว่ากำนันสิมาเปิดงาน
อ๋อจ้าแม่
แม่นว่าครับ
เอาแต่งตนแต่งโตลูก
ว่าท่านเวลาเนาะแม่เนาะ
เอาบ้างของหาหมองบ้างของสักก่อน
กี้ล่ะมาแต่งหน้าลูก
จ้าถ้ากินเขาไปหลายสัตว์
เปล่า
สวัสดีครับ แม่สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
น้องยู
ค่ะ
ครับ
กิสวัสดีครับ
โอ้พระเอกเข้ามาหอดแล้วลูก
ค่ะ
สวัสดีไอายเป็นพระเอกใหม่ของหมอลำเสียงวิหคครับ
หูจักกันซะลูก
โอ๊ย อายซื้อหยังจ้า
ไอายชื่อเสกสรรประพังกรครับ
โอ้ไอเสก
ครับ
จ้า
จังใดกะอีหลารับบทเป็นอิหยังก่อนนางเอกเนาะไอายเป็นพระเอกเนาะเมื่อแรกนี่นะครับผมเดี๋ยวแต่งหน้าแต่งตานะครับ
จ้า
เดี๋ยวห้อยพอกันในฉากเด้อ
จ้า
เอามาหอดแล้วแต่งโตเลยลูก
ครับแม่
เอาเฟิร์สกลางโต๊ะลูกกลางโต๊ะ
เดี๋ยวเรา อันนี้นั่ง ตรงนี้ก็ได้
อ้าวยูเลีย
อันนี้ตั้งใส่เออตั้งนี่ก็ได้ดอกนี่
แต่งโตแล้วไปลูก ถึงเวลาเนี่ยต้องให้มันเสร็จเด้อ
โอ้มือนี่อากาศร้อนเนาะ ร้อนเอายี่หลีมือนี่ กินเขาไปละไอ้
ไอ้กินไม่ได้วิลาเด
หนูกินแล้วค่ะกินข้าวคั่วบางหันนี่
บ่เอิญพี่เฟิร์สไปกินนะ
กินไปไอ้
กินแล้วครับ
ลาบหมูแซ่บแซ่บยกขั้วนั่นน่ะ
แซ่บอีหลี
อ่ะเฝ้าๆเด้อลูกเด้ออย่าเล่นกันเด้อเฝ้าแต่งโต
นั่น จ้าแม่
ไอ้
เป็นไงบักนก
ปัดเจ้าเมืองดูรถหมอลำจอดใส่ไล่ปัดหันจะได้มาไงเถหมอลำเสียงวิหคแหม
ปื ดห่านแหมปืดรถแหมโอ้ยห้างกะมี
ฮะ
รถห้าง
ยูกิให้สวยๆเด้อลูกเด้อ
รถบัสห้าง
เอาเอ้ย
จ้าแม่
ไอ้
เออ
พาข่อยเข้าไปหลังเวทีดูข่อยอย่าไปเห็นหน้าน้องยูกิโตแท้
มึงสิไปหลังเวที
เมียน
เขาเสียเขาเข้าไปบ่เหรอ
เออมาเขาเจ้าบ่ได้เข่งขัดปานนั้นดอก
เดี๋ยว
อีหยัง
บักนก มึงสิไปหลังเวทีมึงมีของฝากไปหมอลำบ่มึงไป
เออ
ถ้าบ่มีของฝากไปให้เขาเขาบ่ให้เขาเด้อเว้ย
นี่มาว่าคักแท้เฮือนมัน
เดี๋
ไก่สิถึงเวลาแล้วเด้อลูก
ยว นก
ฮะ
กูคิดออกแล้ว
เออ
กูมีอันสแตปเปิลน้องหยิบมาไล่ กูมีน้องหยิบมาไล่
เออมึง
เอามาไล่ไปให้เขาย่างไปบอก
เอา มึงมีแนวเย็บมาอะไร
แต่ว่าเงินกูบ่มีน้องหยิบแต่ว่ากูมีน้องหยิบเงิน มึงเข้าใจกูบ่
อิหยังวะเดี๋ยว
มึงเข้าใจบ่เงินกูบ่มีแต่ว่ากูมีน้องหยิบเงิน
เอายังไปฝากน้องยูกีวะ
เอาจังไดวะบักนก
กูรู้แล้วกูรู้แล้ว
เอาหยังเหรอ
เอ้ยค่อยรู้แล้ว
โอ้ยเอ้ยพร้อมกี่อ้าย บอกไหม
ไอ้
เออ
นี่ไง
ฮะ
นี่
มันคืออะไร
โอ้ยเถ่าปานนี้ก็บ่ฮู้จักพัดลมเนาะ มันคืออะไรพนะใบพัดเจิดเพอเบื่ออยู่แหมมันสร้างมาหมุนด้วยตาเนี่ยเนาะ
กูว่าสิว่า
พัดลม
พัดลม โอ้ไม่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 กูว่าสิป่วยมึงให้มึงบอกว่าแฟนโอ้ยหาแดก
เออ โอ้มึงได้ยินไอออดเบามั้งหันหรือกูได้ยินอยู่ <laughs> เอ้า
เว้ย
บักแพ้ว
บ่แมนบักพุ้ยบักพุ้ย
บักพุ้ย
เออบักพุ้ย
บักพุ้ยบักอ้น
เออบัก
เอามึงถือไปกูจะไปน้องยุกิ มึงเตรียมการมึงคิดว่าฝนสิตกห้ามมาล่ำบ่ โอ้ยเนาะป้าไปหลังเวทีจะเข้าเนี่ย
ไปไปไปเร็ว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 ขอเขาไปเร็วเร็วเร็วไปเย้
อย่าซาเด้อลูกอย่าซาเด้อ
เดี๋ยว ปาด
สองทุ่มครึ่งแล้ว
หมอลำวงนี่แหม อุ้ยหมอลำมูแหม หมอลำมูกันนี่นี่3 4 5 6 7 8 9 10 11เอารถบัสจอดหาขั้นคือมีคน11คนสู
โอ้ยอันหมอลำเขามีรถส่วนตัว
อ้นอ้น
เอาไปไหน
อ้น
เออ
นี่เห็นแล้ว
ให้ผู้ใด
หัวหน้าวงหัวหน้าวง
หัวหน้าวง
แมน
เออ
บ่เป็นนกพงศกร
อีหยังสัน
นกขุมลั่น สวัสดีครับแม่นกคุม
โอ้สวัสดีค่ะ
ครับผมพอดีว่าอันผมติดตามตลอดเลยว่าสิเป็นทาง TikTok
TikTok โอ้ย
ติดตามผู้ใดก่อนค่ะ
ติดตามครับตลอดเลยครับผมอยากถ่ายรูปน้ำบักคักนะครับ
ทานลูกนั่นผู้ใดคะ
ถ่ายน้ำหนองยุกิครับ
โอ้น้ำนองยุกิ อันน้องยุกิแต่งตัวอยู่ทางพุ่นค่ะ
นี่ปะครับ
บอค่ะ
โอ้สวัสดีครับ
โอ้ยมึงอย่าว่าโถ
เฮ้ยอ้วน
เออไปทางไหน
มันคือว่าตรงโปกมา
อ๋อโปรไฟล์มันเป็นจังซี่ล่ะมันอาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้ ถามมึงไหมดู
อันนี้เมนยุกิป่ะครับ
บ่จ้า อันยูเลียค่ะ อันยูกีทางในค่ะ
โอ้ยุกิข้างในขอบคุณครับ
กะทิลงโพดเนาะ
บ่แมนแน่นอนอาจจะเป็นผู้นั้นผู้นั้นผู้นั้น
แอนครับ
บ่แมนนี่บ่แมน
อันเอาพัดลมยับมาใกล้
มันนี่มันนี่ของฝากเขาลูกของฝาก
ๆสวัสดีครับน้องยุกิ ว้าย เดี๋ยว น้อง
ยุกิค่ะ
ฮะ
น้องยุกิ
ยุกิ
แมนค่ะ
โอ้ยมาเป็นน้องแต่งหน้าตั้งแต่6 โมงเช้าบุติมาหน้ามาหยือคักแท้
หนูนี่แหละค่ะน้องยุกิ
อีหลีติครับ
แมนค่ะ
กูเอาเมียต่อสู
ไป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 
อย่าไปหาอำเขา
ไปหาตั๋วเพิ่น
เออ
เฮ้ย
บ่แมนดอกค่ะ
เป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงเออเออ
นี่แม่บักพระเอกแม่
พระเอก
บักเสกแม่
บักเสกนั่นน่ะน้องไอ้กูบักมันนะ
เดี๋ยว วัด รั่วบักคักเลย
เออกูกับบารอดิมึง
บอกขึ้นนี่ บอกขึ้นในไหลสดได้เว้ย
แมนแมนแขนอันตันอยู่มึงไอ้บักพระเอกเสกกูมา
ไอเสกสรรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วัดเพิ่นมายิงเนาะ
ไอดอนกูเลยนี่บักอันนี้ <laughs> ปันสารอดปัน สลอด <laughs> กูบังมันใน YouTube มันหมักมันสลอด <laughs> ฮะ
ปัดเดี๋ยว ตั้งแต่ตั้งวงมา3 ปีเสียงวีหก
อหย่าง
ครับ
เออ
มือนี่มันรอสุดเลย
ตี
เรามือทั้งหลังบลอบ่ครับ
ป้า
ขอโทษด้วยครับไอเสก <coughs> พอดีว่า อันมีคนอยากถ่ายรูปน้ำไอไหมครับ
ลูกใจลูกใจลูกโอ้ยกูมักให้
ถ่ายรูปบ่ครับ
กูมักกักบักนอกบัก ถ่ายกับเขาไว้
อันเดี๋ยวอย่าเฝ้าครับไอ้โทรศัพท์ยี่ห้ออีหยังครับ
ฮะ
โทรศัพท์ยี่ห้ออีหยังครับ
อีหอยห้อยเกลือ
ห้อยเกลือ อันเอา iPhone เนี่ยบ่ครับเพราะอันโนเกียผมไม่อยากให้ทายไหมครับ
อ๋อไอ้โอ้โนเกียโอ้พระเจ้าอย่าได้ไอโฟนมาสั่น
ไอ้โฟนมึงมีบ่ล่ะเฮ้ย
แมนครับ
เดี๋ยว
คือแบบผมว่าติด
กดเปลี่ยนโปรแกรมไปเป็น iPhone กัน เป็นแล้ว
เป็นไอโฟนเหรอที่ผู้หญิง
เป็น iPhone เหรอเนี่ยครับ
iPhone แม่นบ่ครับถ้า
iPhone iPhone iPhone
iPhone ทายได้ iPhone อีหยังครับ
iPhone 4
iPhone ที่ทายบ่ได้ครับต้องเป็น 14 Pro Max ครับผมรุ่นใหม่เท่านั้นครับที่
อ๋อ
เฮ็ดจังไดวะนกเขาจะได้ทายเฮ้ย
ทายกับผม
เดี๋ยวขอเปลี่ยนโปรแกรมก็ค่อยโหลด iPhone 14 Pro Max เข้ามาในเครื่องข่อย
ง่ายไปแล้วบ่วะ
ร้อนมากเลย
อุ้ย อุ้ยบักอ้นนามันคือเบี้ยวครับเถอะ ว่าบีบนาดีให้ไปยืน
โอ้ย
อันได้เหรอครับ 14เหรอครับ
ห่านี่
14เหรอบอกครับ
แมนครับ
เอาได้ครับผม
ครับผม
กดทีเดียวได้ครับหันกด2เทียเดี๋ย
พัด
บอกอ้น
วภาพสิบ่งาม
บอกอ้นมึงเอาดีๆเด้อมึงอย่าเฮ็ดให้หนากูใหญ่เด้อบอกอ้น
อัน
โอ้บักนก
อย่าเอาพัดลมบังนะ